วัยนะเรื่องชะลอวัยใครสนใจอยากศึกษาเพิ่มขอดูความรู้ใน inbox หมอพิมพ์ว่าย้อนวัยลดพุงลดโรคหน้าเด็กเริ่มที่ความคิดคุณต้องบอกตัวเองอย่างนี้ฉันเป็นคนผอมและแข็งแรงฉันทำได้จิตใต้สำนึกคุณอะฟังเสียงคุณอยู่ตลอดเวลาสมัยก่อนที่หมอมาเรียนเรื่องนี้นะผมก็จริงเหรอฉันเป็นคนสำเร็จฉันเป็นคนเก่งสมัยหมอเด็กๆเลยนะฉันเป็นคนแข็งแรงฉันเป็นคนมีวินัยก็พูดกับตัวเองไปมาผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันจริงไม่จริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยมันฟังคุณนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังพูดกับตัวเองว่าฉันอ้วนมีแต่กับป่วยกับป่วยดังนั้นป้องกันสมองเสื่อมป้องกันเส้นเลือดสมองตีบแตกอุดตันและลดไขมันเริ่มที่ความคิดสูตรหมอโอ๊คนะฮะนอกจากคุณจะสุขภาพดีแล้วคุณจะต้องชีวิตดีคุณจะต้องอารมณ์ดีคุณจะต้องอายุยืนถ้าคุณอยากจะลดพุงลดไขมันเลวแบบเร่งด่วนสิบกิโลคุณต้องเข้าใจว่าร่างกายคุณนะใช้พลังงานจากสองสารอาหารใหญ่ๆหนึ่งคาร์โบไฮเดรตสองไขมันโปรตีนก็ใช้ได้แต่โปรตีนจะถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลเหมือนกันแต่คนไทยส่วนใหญ่กินโปรตีนไม่ค่อยถึงให้คุณกินโปรตีนมากขึ้นและลดสิ่งนี้แล้วคุณจะผอมเร็วนะลดขนมปังขาวการที่คุณกินขนมปังขาวทุกวันมันทำให้น้ำตาลในเลือดคุณสูงคนที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดคุณต้องลดขนมปังมันดัชนีน้ำตาลมันสูงกว่าน้ำตาลขาวอีกลดบิสกิตลดพายลดขนมปังเนยสดโมจิเบอร์เกอร์เลิกขนมปังกรอบแยมนมข้นหวานคนที่เป็นเบาหวานไตเสื่อมไตวายเร็วความดันสูงเพื่อนๆลองสังเกตดูเวลาที่คุณมีโรคใดโรคหนึ่งเนี่ยมันไม่มีแค่โรคเดียวมันมาพ